เพื่อนหนึ่งคนพาเพื่อนมาสองสามคน
ครับ
กลับไปครับผมทีมงานนะฮะอย่าลืมนะครับผมเก็บบัตรเตรียมยังฮะเดี๋ยวน่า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 เตรียมแล้ว
ไม่ต้องห่วง
ครับ
ว่าจะ ไม่ไม่ไม่ถึงพัน
เนี่ย
เก้าร้อยเก้าสิบเก้าบาท
เออ โอ้โห ลดสุดๆลดสุดๆแล้ว บอกเลยถูกกว่างานเสียแฟง เฮ้ย กลับยังวะ กลับยังวะไหน เออ
ใส่น่ะไอ้แผงก็จะใส่แผง
ไอ้เสียแฟงนะวันนี้นะ จับฉลากชื่อตัวเองก็ไม่ได้นะไปแอบขอถ่ายรูปนะ
เออ
เออ
จริงเหรอ
จริง เออ
ที่ว่าชื่อเสียแผงเนี่ยคือเสียแผงได้ติดหนึ่งในร้อยไหม เอ้า
ไม่ได้เลย
ที่เสียแผงมาไปถ่ายรูปกับผมอ่ะ
แอบแฝงอะแอบแฝง
แต่คนอื่นไม่ได้ถ่าย
ใช่
แต่เสียแผง
ได้ถ่ายครับผม เพราะฉะนั้นแล้วงานนี้ถูกกว่างานเสียแฝงครับจ่ายครับเก้าร้อยเก้าสิบเก้าครับผม คุณเล่นคุณเล่นนะฮะอ่ะวันนี้จริงๆแล้ว ตั้งแต่เช้า ยันเย็นเลย แล้วก็อยากถามความรู้สึก ที่เราคุยกันเมื่อคืนนะ
ครับ
ว่าเรื่องรถเนี่ยเรื่องรถเลย
ครับ
ที่พี่ถามว่าเฮ้ยเราจะทำอะไรนิดหน่อยไหมเซอร์พอร์ตเซอร์ไพรส์ไหมว่า ขอบคุณครับขอบคุณครับ ครับขอบคุณครับป่าต้อง
ผมว่าป่าต้อง
อืมป่าต้องสุดยอดเราจะทำที่เซอร์ไพรส์พ่อแม่ไหมเพราะว่างานนี้ลูกไม่ได้บอกใครเลยว่าจะ ซื้อรถคันนี้นะฮะ
ตั้งใจ
อ่าตั้งใจแล้วเป็นไงครับผม
ทีแรกก็ตั้งใจว่าจะ จริงๆอ่ะมันจะได้รถอยู่แล้วแหละเพราะว่าเราตั้งใจจะซื้ออยู่แล้วเราก็วางมัดจำวางอะไรไปหมดแล้วแหละ ทีนี้ ก็ตั้งใจจะเอาวันที่ยี่สิบสอง แต่เขารวมหัวกันหมดเลย น้องไม่ผ่านนะ น้องยังไม่ผ่านมันคงจะไม่ได้วันเกิดวันอะไรหรอกอะไรเงี้ยเอามา เออ เยี่ยม น้องคงจะไม่ได้วันเกิดวันอะไรหรอก ก็ ใจอ่ะอยากเออ ใจอ่ะใจแป้วเลย อยากจะมาเซอร์ไพรส์ ตัวเองด้วยแล้วก็พี่พี เอฟ ซี ด้วยอยากจะให้มาเห็นรถคันนี้พร้อมกัน เออแต่เขาก็บอกว่าน้องไม่ได้หรอกยังไงก็ไม่ได้เดี๋ยวเป็นวันอื่นแล้วกันวันนี้ก็ ถ้าช่วงสคริปต์ของไปรับรถก็ตัดออกไป อะไรเงี้ยโอ้ เชื่อไหมว่าสองวันก่อนหน้าจะมางานอ่ะขึ้นไปไหว้พ่อปู่กับ พระประจำบ้านนั่นแหละ ขอให้ได้รถคันนี้ในวันที่ยี่สิบเอ็ดด้วยเจอ
โอ้โห
ถ้าได้รถคันนี้
ถึงขนาดนั้น
ถ้าคันนี้มาวันที่ยี่สิบเอ็ด
ครับผม
จะเป็นรถคู่บุญคู่บารมีในการไปทำงาน เนี่ย
มันอาจจะ
ครับ
โดนใจเขาอ่ะ
ก็ ครับ อยาก อยากจะบอกทุกคนนะว่ารถคันนี้มัน มันสำคัญมากๆเลยนะฮะก็ถ้าไม่มีทุกคนไม่มีไม่มีพี่สิงห์พี่ออนไม่มีไปไปโอริโอก็คงไม่มีรถคันนี้แน่นอน ก็ขอบคุณมากๆครับ
ถูกใจเขา
ก็ ขอบคุณครับขอบคุณทุกคนที่ทำให้เด็กบ้านนอกคนหนึ่งหรือนุกธนดลได้ทำฝันให้เป็นจริงในหลายๆอย่างนะฮะขอบคุณของขวัญสำหรับรถคันนี้ที่ จากทุกๆคนมอบให้กับนุกครับขอบคุณครับ
โอเคฮะ เราขึ้นมานิดๆหน่อยในช่วงแรกนะฮะแต่เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาครับผมส่งมอบความสุขกับแขกรับเชิญพิเศษครับผมใครครับรู้รู้ประกาศครับผมก็ พี่
ไทยธนาวุฒิ
แล้วก็พี่
เอ็นดิโก